มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตัมเกาะขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลกินเจประจำปีจัดขึ้นทั้งหมด 9 วัน ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 25 ตุลาคม 2563 มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตัมเกาะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ทางมูลนิธิได้จัดระเบียบและใช้มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม ตลอดงานถือศีลกินเจในปีนี้โครงการอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทเอก เข้าร่วมโครงการแผนพัฒนาระบบนิเวศ เพื่อสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เข้าใจเรียนรู้มุ่งสู่ธุรกิจสตาร์ทอัพ ชิงทุนสนับสนุนมากกว่า 500,000 บาท รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2563 สอบถามเพิ่มเติมโทร 090-038-2885 นายทศพรศรีสมานผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานีนางสาวชาวนีเหล็กกล้าหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 ณ มณฑลพิธีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลเอกนิรุตเกษสิรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ดร.สุทธิพงศ์สุทธิลักษณ์มุนีกุลรองผู้อำนวยการสำนักลงพื้นที่โรงหล่อค้องระฆังเพื่อจัดหาบริวารกฐินในวาระที่ม.ราชภัฏอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพถวายกฐินสามัคคีณ วัดศรีอุดมอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้ พิธีทำบุญตักบาตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 มีพระสงฆ์ร่วมในพิธี 10 รูป มีพระครูวราการโสภิตเป็นประธานสงฆ์ พระสกนิกรร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของชุมชนบ้านแก้ง ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ประกรณ์ ตุงคะเสรีรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีพร้อมด้วยบุคลากรจัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติณห้องประชุมทับทิมสยามโดยใช้มาตรการ Physical Distancing จากนั้นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 ได้ถ่ายทอดนโยบายสำคัญของท่านอธิบดีกรมอนามัย นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยในการขับเคลื่อนงานกรมอนามัย คือ 2 เร่ง 3 ยก โดย 2 เร่งคือ 1. เร่งสืบสานโครงการในพระบรมวงศานุวงศ์ 2. เร่งขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลสำหรับ 3 ยกประกอบด้วยยกระดับความรู้และส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย 2. ยกระดับเมืองที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ และ 3. ยกระดับสู่องค์กรสมรรถนะสูง ภายใต้การดำเนินงาน 36 โครงการของกรมอนามัย พร้อมเน้นย้ำการปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีม วันที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกา คณะผู้บริหารประธานสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา และพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ มณฑลพิธีทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคมดังนี้ เวลา 6 นาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พระสงฆ์ 89 รูป ณ มณฑลทุ่งศรีเมือง เวลา 8:30 น.พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เวลา 19 นาฬิกาพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายวิลาศบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีนำคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่รวม 30 คนจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ภายในศูนย์ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการปลูกไม้ยืนต้นจำนวน 99 ต้น พร้อมด้วยการห่มดิน แห้งชามน้ำชาม และกำจัดวัชพืชบริเวณป่าสมุนไพรเพื่อความสวยงาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเมืองใหม่ นางสาวเพ็ญศรีจุมพล นักพัฒนาการอำเภอศรีเมืองใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมออกหน่วยบริการประชาชนตามโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ในการนี้สผอ.ศรีเมืองใหม่ได้ชี้แจงเตรียมความพร้อมการดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดลและสาธิตการทำน้ำยาเคมีภัณฑ์น้ำยาล้างจาน พร้อมแจกเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวให้แก่ประชาชนที่มาให้บริการนำไปปลูกเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารต่อไป